คุณแก้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชูรักชูรสนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอเชิญคุณแก้วซักถามคำถามที่สงสัยกับคุณหมอสุกมลได้เลยครับ
ค่ะ คือว่าเผอิญนะคะนี่มี ลูกสองอะนะคะ
มีลูกสองครับ
แล้วอยากจะทราบว่า ผู้ชายอะค่ะ เวลาเขาไม่สะอาดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาจะขอร่วมเพศกับเราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราไม่ต้องการเนี่ย แล้วเขาจะทำไงดีอะคะเนี่ย คือว่า เรื่องของเรื่องนี่ แฟนนี่เขาจะเป็นคนไม่ค่อยสะอาดนะคะ แล้วเหมือนกับว่า กลับจะทำงานอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาจะไม่ค่อยอาบน้ำ
อ๋อไม่ชอบอาบน้ำครับ
อื ม
แล้วเราเวลาตอนคืนอย่างเงี้ยแล้วเขาไปอาบน้ำเขาไม่อาบน้ำแล้วเขาจะขอร่วมเพศกับเราเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการจะทำไงดีคะเนี่ย เหมือนกับว่าเขาจะโมโหมากที่ว่าไอ้ทำไม มันผิดด้วยเหรอที่เขาไม่อาบน้ำแล้ว เราไม่ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับที่ผ่านมาเคยคุยอย่างไรกับสามีบ้างครับ
ก็เคยบอกกับเขาหลายทีว่าทำไมไม่อาบน้ำล่ะ เนี่ย คือว่า เป็นตกขาวเป็นพิษนะ
ครับ ตัวคุณแก้วเองสังเกตไหมครับว่าการที่เขาอาบน้ำหรือว่าแต่งเนื้อตัวสะอาดเนี่ยกับสกปรกมีกลิ่นเนี่ยมันสร้างความรู้สึกที่แตกต่างในตัวคุณอย่างไรเวลาที่มีเพศสัมพันธ์กับสามีครับ
ก็มีความรู้สึกว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งก็เพิ่งสังเกตเห็นนะคะ เวลาเขา อาบน้ำอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเขาจะไม่ทำสะอาดช่วงนั้น อย่างสะอาดเพียงพอ แล้วก็เวลาสมมติว่ามีเพศสัมพันธ์เสร็จอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราจะประมาณสัก2 อาทิตย์อย่างเงี้ย จะมีตกขาวเป็นพิษ อาทิเช่นแบบเป็นสีเขียวไม่ก็เหลืองแล้วมีกลิ่นแบบแรงมาก
อ๋อ
จนทนไม่ไหวต้องไปหาหมออะค่ะ ไปหางี้ประมาณสักเดือนกว่ามั้งคะ
ครับ
หมอบอกว่า เนี่ยแฟนคุณไม่สะอาดระวังแล้วกันเมื่อ มันไม่ดี แล้วคราวนี้เรื่องของเรื่อง แบบทนไม่ไหวแล้ว บอกแฟนบอกว่าเนี่ย พี่ยังไม่สะอาดนะ ทำไมไม่ทำความสะอาดให้สม่ำเสมอล่ะเขาก็บอกว่าเราไม่สะอาด เรื่องของเรื่อง
ครับประสบการณ์ครั้งนั้นก็สร้างความรู้สึกที่ไม่ดีต่อคุณ
ใช่ค่ะแล้วก็เลย
จนกระทั่งถึงปัจจุบัน
มันก็เลยต่อเนื่องที่ว่าเวลาเขาจะขอมีเพศสัมพันธ์อย่างเงี้ยค่ะแล้วเราไม่ต้องการทุกครั้งที่เขาขออย่างเงี้ยค่ะเราจะแบบ หลีกเลี่ยงไม่มีหลายสาเหตุที่ว่าหนึ่งก็ไม่สะอาดสองเขามีหญิงอื่น
อ๋อ
ครับ
แล้วก็
พยายามหลีกเลี่ยง
เราไม่ค่อยจะมีอารมณ์กับเขาด้วย
และ ครับแล้วถ้ามีเพศสัมพันธ์แล้วมีความสุขจนถึงจุดสุดยอดไหมครับ
ไม่อะค่ะ
ไม่
ก็สมมติปีหนึ่งอย่างนี้ก็จะมีสักครั้งสองครั้ง
ไม่เลย ครับ
หมายถึงปีหนึ่งมีเพศสัมพันธ์ครั้งสองครั้งหรือปีหนึ่งมีถึงจุดสุดยอดครั้งสองครั้ง
ก็ อ๋อไม่ค่ะเผอิญ นี่น้อยมากเพราะว่าคนแรกนี่หลังจากคลอดลูกเสร็จแล้วนี่ก็ อารมณ์ทางเพศเหมือนกับว่ามันจะแบบไม่ค่อยจะมีให้เขาแล้วว่ามันเหนื่อยมากหรือว่าไงก็ไม่ทราบเหมือนกันหรือว่าอาจจะมีเพราะว่าเหนื่อยด้วย
อืม มีเพศสัมพันธ์น้อยมาก
กับ เขา ไม่ค่อยแบบ จริงใจกับเราเท่าไหร่แบบปันใจด้วยอาจจะมีส่วนด้วยแล้วก็ไม่สะอาดด้วย
ครับ
เวลาเขาขอมีร่วมเพศอย่างนี้ก็ทำนองที่ว่าจะแบบ ว่าไม่เอาอ่ะพรุ่งนี้ได้มาหรือว่าพยายามผัดไปเรื่อยๆจนเขาต้องแบบ โมโหอะไรอย่างนี้หรือว่าพยายามขืนใจอย่างเงี้ยค่ะถึงจะมีด้วยแต่ก็ถามว่าเป็นไงบ้างถึงจุดยอดไหมแล้วก็บอกว่าเออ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 แต่จริงๆก็ไม่ถึงหรอก
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าเราผิดหรือว่าเขาผิดหรือว่าเราเหนื่อยหรือว่าเขายังไงกันนี่ก็ไม่รู้
ครับจะชี้อย่างนี้นะครับประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คืออันที่หนึ่งแล้วผู้ชายเวลามีเพศสัมพันธ์กับภรรยาหรือผู้หญิงคนใดก็ตามเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือความสุขทางกายที่ตัวเองได้รับแต่ส่วนที่สองนะครับผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ย
อ่า
เมื่อถ้าหากเขารู้ว่า สิ่งที่เขาได้กระทำลงไปเนี่ยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความสุขสุดยอดด้วยเนี่ยผู้ชายจะเกิดความรู้สึกภาคภูมิใจ
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ก็ตามที่คุณไม่มีความสุขคุณก็สามารถที่จะบอกเขาว่า ครั้งนี้แบบมันอารมณ์มันไม่ขึ้นอารมณ์มันไม่ไป
อืม
แล้วก็บางครั้งเนี่ยถ้าเธอทำอย่างนี้กับฉันเนี่ยโอ้โหจะรู้สึกว่าดีมากและอยากให้เธอทำอย่างนั้นอีกการสื่อสารอย่างนี้บ่อยๆแล้วบอกกับเขาตรงๆด้วยการสื่อสารทางบวกคือไม่มาตำหนิว่ากันเนี่ยนะครับจะทำให้เขาค่อยๆเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาสามารถมีพัฒนาการมีการปรับปรุง กิจกรรมของตัวเองเนี่ย ให้บอกเขาว่าเรามีความสุข
อืม
แล้วผู้ชายก็จะมีเขาก็จะรู้สึกภาคภูมิใจที่ทำให้ฝ่ายผู้หญิงมีความสุขด้วยครับ
อืม
อืมแต่
คือผมคิดว่าคงเป็นเรื่องที่จะต้องใช้เวลาแล้วก็สามีอาจจะมีบุคลิกภาพบางอย่างที่ทำให้ยากต่อการเปลี่ยนแปลงแต่ขอให้สื่อสารทางบวกครับ
ครับ
การบำบัดในสามีภรรยาเนี่ยเราจะไม่ได้รักษาคนใดคนหนึ่งเพราะว่าเรามองว่าสามีภรรยาเนี่ยคือหนึ่งหน่วย
อือฮึ
คือมองว่าเป็นคู่เพราะฉะนั้นการที่จะแก้ปัญหาใดๆต้องร่วมมือร่วมใจทั้งคู่นะครับคงเป็นเรื่องที่ใช้เวลาแล้วกรณีอย่างนี้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยคงจะต้องรับการพูดคุยโดยตรงกับจิตแพทย์นักจิตวิทยาหรือผู้ให้การปรึกษาปัญหาสุขภาพจิตซึ่งมีตามหน่วยงานของกรมสุขภาพจิตทั่วไปนะครับคิดว่าคงเป็นเรื่องที่จะต้องใช้เวลาคุยกันนาน
ครับ ครับ
ค่ะ
ไงขอให้คุณแก้วโชคดีนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณแก้ว
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
ก็เป็นปัญหาที่หนักใจทุกราย
ก็น่าเห็นใจน่าเห็นใจ น่าเห็นใจ
ครับเพราะฉะนั้นเรื่องเพศเนี่ยจริงๆมีคนที่มีปัญหามากนะครับแล้วก็อยากให้มี
เอาละครับ
บุคลากรมาช่วยเหลือกันทำงานในเรื่องนี้มากขึ้น
แล้วก็เรื่องปรึกษาเป็นคู่นะคะคือเวลาปรึกษาด้านเดียวมันก็อาจจะเห็นปัญหาด้านเดียวไม่แน่นะคะมาฝ่ายชายมาให้ข้อมูลอาจจะได้ภาพที่ชัดขึ้นของปัญหานะคะ
ครับ อ่าฮะ ครับแล้วการให้การปรึกษาคงไม่ใช่เรื่องแค่ถามมาต่อไปแต่เป็นการร่วมกันทำงาน
อ่าฮะ
ครับ
ร่วมกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นครับ
Mambo number 5.